อ ดือ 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 ตึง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  กระจกหกด้านวันนี้ขอเสนอ ไข่เจียว ไข่เจียวเป็นอาหารที่นิยมสำหรับเด็กที่เรียนพิเศษ นิยมขายในวิสุทธานีและร้านขายอาหารตามสั่งทั่วไป ไข่เจียวที่นิยมทำได้แก่ ไข่เจียวเปล่าๆนำไข่ใส่ถ้วย ใส่ซอสปรุงรส จากนั้นนำไปเทใส่ในกระทะที่ใส่น้ำมันร้อนเดือดปุดๆ ไข่เจียวหมูสับ นำหมูไปสับจากนั้นนำไปใส่ในไข่ที่ใส่ในภาชนะ จากนั้นตีไข่ในภาชนะที่ใส่หมูสับ แล้วนำหมูสับที่มีไข่อยู่ในกระทะ ไปทอดลงในกระทะที่ร้อนเดือดปุดๆ ไข่เจียวแฮม ส่วนประกอบหลักได้แก่ แฮม ไข่ แฮม นำแฮมใส่ไข่แล้วไข่ไปทอดในกระทะ ไข่เจียวผัก ไม่มีเนื้อสัตว์เพราะมีแต่ผัก ทำวิธีการเดียวกับไข่เจียวแฮมแต่ไม่ใส่แฮมเพียงแต่ใส่ผักเท่านั้น อย่าลืมน้ำมันต้องเดือดปุดๆ ขอจบการนำเสนอกระจกหกด้านเรื่องไข่เจียววันนี้ตือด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 ือตึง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  อะไรเนี่ย